นีค่ค่ะควานเต้นอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยิ่งก่าตื่นเต้นิงค่ะเออคือก่อนหน้านี้คือผมรันมินิฟิตไปก็คือเจอแฟนคลับไปเป็นส่วนหนึ่งครับผมมือไม้สัน่นเปนคลับเห็ดในชาถามผมว่าหยุดมือสั่นได้แล้ว <laughs> คือมันตื่นเต้นมากสำหรับเราคือด้วยความที่มันเป็น uh, แฟนมีครั้งแรกของเราด้วยแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราคิดว่าเราจะทำได้ไหม่ะเหมือนแบบว่าเราต้องโฮเวทีคนเดียวเงี้ยทุกความรู้สึกทุกความกดดันมันก็แบบมันก็เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวมันก็ทำให้เราตื่นเต้นครับผม การฝึกซ้อมครับเป็นยังไงคะการฝึกซอ้ซอมตอนนี้ถ้าถามว่าเต็มลอยไหมผมก็ให้เต็ม้อยครับผมเพราะว่าเราก็ซ้อมมาเป็นเดือนลวตอนนี้อย huh? um. ู่แค่ความมั่นใจแล้วครับแล้วก็ความที่จะกล้าแสดงความรู้สึกที่จะโชว์เลยยังกังวลอะไรอีกไหมครับถึงวันนนั้แล้วตอนนี้เลยฮะมันไม่ใช่คําว่ากังวลเนี่ยมันเป็นคําว่าแบบตื่นเต้นมันเป็นคําว่าตื่นเต้นมากกว่ากังวลนะผมรู้สึกว่าแบบคือมันเลยความกังวลเพราะเราซ้อมก็ตังเยอะมันมีแต่ว่าพอมาเจองานจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงมากกว่า พร,พร้อมเรากี่เปอร์เซ็นตะ์ครับตอนนี้นะครับผมก็ให้ร้อยเลยแล้วกันอเออตอนแรกคือตื่นเต้นก็อยากจะตัดไปสักเก้าสิบแต่มีคนบอกว่าคือเวลาเราขึ้นเวทีถ้าไม่มีความตื่นเต้นแสดงว่าแบบมันไม่ได้มันต้องมีความตื่นเต้นเป็นปกติแล้วผมก็เลยเอาตรงนั้น,นมาใช้เลยอย่างเพลงไ่เราคืเพลงยุทธนาสูใช่ครับคือด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบ เพลง90อยู่แล้วเพลงตับตีมงาน90เนี่ยผมก็เลยคุยกับพี่ปรตตี้พี่ผู้จัดการผมว่าพี่ปรตตี้ผมอยากได้ตีมงานสมัยก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้คิดค้นเพลงมาที่มันเหมาะกับงานโชว์ของเรางานชื่อว่าเพลงเดือดเจรรี่ก็คือใช้เพลงมาเล่าในการเดินทางคือรับรองว่าในงานนี้จะได้เห็นเส้นทางในทางตั้งแต่วันแรกใช่ใช่ครับผมคือผมมาอยากอยากมาขยายความตรงที่ว่าคือผมไม่ใช่อยู่มาอยู่จุดนี้เลยก็คือผมแบบ มีทั้งแบบไปทําน่ทานทํานี่ล้มมาก่อนก่อนจะมาถึงวันนี้ได้อย่างเงี้ยครับแสดงว่าก่อนจะมาเตรียมวันนี้มันมันมันก็ค่อนข้างยากเลยอ่าสำหรับผมมันก็ค่อนข้างที่จะยากครับนอกจากเพลงที่เราเตรียมขนให้เป็นๆแล้วเรามาีอะไรพิเศษครับจริงๆก็มีโชว์เซอร์ไพรส์หลายโชว์เลยครับผมเช่นอย่างที่บอกไปแขกรับเชิญคือตอนแรกพี่นักข่าวถามว่าผมไม่อยากสปอยจนตอนนี้ทุกคนรู้หมดแล้วว่าคือใครตอนนั้นบอกว่าเตี้ยกว่าตัวเองไม่ใช่หรอเตี้ยกว่า คนนั้นคนนั้นบอกพี่ว่าเตี้ยกว่าเตี้ยกว่าผมมันะส้นสูงพี่นี่ก็เตี้ยกว่าจริงๆนะคือตอนนี้เออยากให้ยกล้อง z ู o เข้าวมากเลยว่าเออส้นแบบสูงเท่าตึกครับผมย่างที่ส่วนของสูมเองอะไรเองเรามีส่วนเนียมีส่วนครับผมมีส่วนฮะคือเราก็ส่ง reference เลยว่าเราอยากได้ชุดประมาณนี้นี่เป็นชุดประมาณที่แบบเราชอบเป็นเทสของเราเราก็สนิทไปแล้วมันพอดีมันเข้าทีมงานสมัยก่อนด้วยทีมงาน8 0 9ศูย์ย์ครับผมหรืว่ากังวลในเรื่องการเต้นด้วย ใช่จริงนก็พอสมควรครับผมจับคือผมเป็นคนที่เต้นไม่ค่อยได้ไม่ไม่มีพื้นฐานไม่มีสกิลการเต้นมาก่อนเนี่ยมันก็จะกังวลเป็นธรรมดาครับแต่วันนี้ก็คือได้เห็นแนเต้นแน่นอนเต็มที่ครับผมวันนี้อ่ะคเต้นกันให้รองเท้าหลุดอะไรก็ไม่ข้างเลยก็คือตอนตอนเช้าอรันโชว์รันก็คือรองเท้าส้นเปิดแล้วหนึ่งครับเห็นบรรยากาศข้างนอกบ้างไหมครับมีไปแอบดูแฟนๆบ้างยังโอ้ผมมาถึงนี่ตั้งแต่โม้ก็ ได้ดูแค่บูธด้านหน้าครับแต่ว่ายัางไม่ดูว่าข้านน้องเป็นยังไงบ้างแตขง่ข้างนอกนี่คือแน่นเลยนะจริงเหรอฮะแบงค์แบงค์แบงค <c oughs> ์เนี่ยนิด <c oughs> เดินนิดเดิช่อใหญ่มากเลยคือเขาก็อาจจะส่งแบบตัวแทนแสดงความยินดีมาในรูปแบบแบบเป็นแบงค์ก็ได้อะไรเง,งี้ยผมก็ ต้องขอบคุณเหลือคนส่วนตัวได้แบบว่ามีโอกาสได้เศษฟิแลแตอหรือยังบ้างมเออมีเข้าไปอ่านในทวิตเตอร์บ้างแล้วครับผมแต่ว่าก็นิดหน่อยฮะว่าเราไม่ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นรันทุกอย่างเลยไม่กดดันเพิ่มขึ้นนนองเพราะอา่านฟิเตอรอแล้วคือเออผมพยายามจะไม่เข้าไปอ่าน <c oughs> <c oughs> จะได้แบบเอออยู่ๆมาคือโชว์เลยจบเลย <c oughs> จะได้แบบอยู่สมาธิตรงนี้ดีกว่าวันเกิดปีนี้ตั้งใจทําอะไรเป็นพิเศษบ้างนี่แหละฮะ งานแฟนมีครั้งนี้นะครับผมจริงๆแล้วผมเกิดวันที่แปดมีนาแต่ว่าด้วยสถานการณ์แล้วก็เนื่องด้วยวันเวลาสถานที่ที่เหมาะสมก็คือเราก็เลยเลื่อนมาที่วันที่ย7มิบเจ็นี้ครับผมก็เหมือนกับกาเป็นการให้ของขวัญแฟนๆนครับแล้วอย่างน่าพางล้อกราคาที่เราไปแอบ หมุนตัวไา่รูปอ๋อนะนั้นก็เป็นโปรเจกต์ของทางบ้านผมนะกฮะคือเขาเป็นเปิดโดเนทให้ทุกคนโดเนตทเข้ามาแล้วก็จะมีของกลับไปแล้วเขาจะเอาเงินโดเนทไปขึ้นจอ LED อีกครั้งยังเอาไปสร้างห้องสมุดในจังหวัดบลผเขาขาดแคลนใช่ครับเ mm hmm. ป็นทรรบุญ ก็ถือว่าเป็นปีวันเกิดที่ผมคิดว่าน่าจดจำที่สุดหละหลังจากนี้แฟนๆจะชวนมามีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมนะคอ่ามีครับผมเร็วๆนี้ก็จะมีอีกแฟนมีตหนึ่งเป็นแฟนมีตติ้งออนไลน์ครับผมชื่อว่าบุญเปรมอิสเรียวที่จัดขึ้นในวันที่18เมษายนนี้ตอนนี้ก็ขายไปอยู่ซ้อมอะไรไปถึงไหนตอนนี้ยังไม่เริ่มซ้อมเลยครับผมป็นตอนนี้โฟกัสตอนไหนให้จบก่อนครับวันนี้พี่บุญก็มาด้วยป่ะครับพี่บุญอ๋น มาแล้วครจะมามาโอ้โหพี่บุญลงทวิตเตอร์ไปตั้งขนาดนั้นครับผมตั้งแต่ตอน8ปดโมงเกโมงอะซื้ออะไรนะเขาบอกเหนื่อยไหมคนดีแคปชั่นทวิตเตอร์โอ้โหไม่มีใครรู้เลยมั้งว่าพี่บุญไม่มาหรือมาเนี่ยใจชื่นขึ้นไหมครับว่าแบบว่ามีพี่พี่มาจริงๆก็ดีใจครับผมเพราะว่าพี่บุญคือเขาเป็นเขาเป็นคนที่เริ่มต้นมากับเราด้วยเป็นพาร์ทเนอร์ที่แบบผมสนิทด้วยที่สุดในการทํางานของผมและก็ดีใจที่เขามาเป็นส่วนหนึ่งในการแบบเป็นแฟนมีครั้งแรกของผมด้วย นี่ขึ้นเทนทวิทย์ลำดับที่เท่าไหร่ดีคะจริงๆก็ไม่ไม่ไม่ไมไมกล้าหวังอะไรมากครับวันนี้แต่ท่านหนึ่งก็ดีเนาะท่านหนึ่งก็ดีครับผมใช่สุดท้ายค่ะฝากขอบคุณแฟนๆนะครับ<ช>ผมก็ฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่ซื้อบัตรเข้ามาดูเฟรมหรือเจอร์นี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรอบออนกราวหรือว่าจะเป็นรอบออนไลน์ทิปเก็ตนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้มาครับไม่ต้องเสียใจนะครับยังไงก็ผมรู้ว่าทุกคนแบบอาจจะติดธุระบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้าใจแล้วผมก็ยินดีว่าพวกคุณแบบยังไงก็รัก รักผมแบบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะอยังไงพวกคุณก็แบบรักผมแต่อาจจะแบบมาไม่ได้ก็รับรู้ได้ถึงตรงนั้นผม,ผมก็รักพวกคุณครับเออโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พี่ครับขอบคุณครับขอบ <c oughs>